จากจังหวัดสกลนครนะครับจะพาทางคุณผู้ชมแล้วก็ทางน้องหนูดีเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดหนองคายไปดูเทศกาลบั้งไฟพญานาคกันครับ
อืม ค่ะ
เทศบาลเมืองหนองคายนะครับแถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกิจกรรมนะครับจะจัดตลอดแนวลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงโดยจะจัดการในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ ที่บริเวณลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงหน้าวัดลำดวนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนายอุรุยศเอียสกุลนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมในส่วนที่เทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนในเขตเทศบาลจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคมณบริเวณวัดหายโศกลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงตั้งแต่หน้าวัดลำดวนถึงพระธาตุล่าหนองและภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับ
การจัดงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะจัดให้มีขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อส่งเสริมฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่และถ่ายทอดสู่อนุชนรุ่นหลัง รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ สร้างสังคมและชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งเสริมและเผยแพร่พระพุทธศาสนา และยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองคาย และกลุ่มจังหวัดตามแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญภายในงานนะคะ จะประกอบด้วยพิธีบวงสรวง และรำบูชาพญานาค ซึ่งในปีนี้นะคะ จะมี อแมนดา ชลิสา ออบดัมค่ะ มาร่วมรำบวงสรวงด้วยนะคะ การแสดงแสงสีเสียงที่เป็นการแสดงตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค พิธีบวงสรวงเจ้าแม่สองนาง และพิธีบวงสรวงพระธาตุกลางน้ำค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการลอยเรือไฟบูชาพญานาคจากท่าน้ำวัดหายโศกถึงท่าน้ำวัดพระธาตุล่าหนองการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นกระทงกาบกล้วยการแสดงประติมากรรมไม้ไผ่กิจกรรมถนนอาหารลานดนตรีกิจกรรมถนนคนเดินการแข่งเรือยาวการลอยกระโปไฟกลางแม่น้ำโขงการประกวดธิดานาคีและเทพบุตรนะและเทพบุตรนาคากิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆอีกหลากหลายกิจกรรมซึ่งทางด้านท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายกล่าวว่า เทศบาลเมืองหนองคายขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยจากทั่วประเทศและชาวต่างชาติมาเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาค นอกจากจะดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคแล้วนะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมาย และเทศบาลเมืองหนองคายเองก็จะจัดให้มีกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายก็ขอเชิญชวนนะคะว่าเทศบาลเมืองหนองคายนะคะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศได้บอกต่อต่อกันนะคะให้มาเที่ยวงานประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เทศบาลเมืองหนองคายจัดให้มีขึ้นปีนี้เทศบาลเมืองหนองคายได้มีการมุ่งมั่นจัดงานยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมาเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานค่ะไปฟังเสียงท่านกันค่ะ
นักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติรวมถึงพี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศนะครับ เรามีงานออกพรรษาครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับเราเชื่อว่าเราจัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับซึ่งเป็นประเพณีเป็นประเพณีออกพรรษาทุกปี ของชาวเทศบาลเมืองหนองคายและชาวจังหวัดหนองคายนะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด นั้นจะมีประเพณีอันยิ่งใหญ่นะครับคือการดูบั้งไฟพญานาคพี่น้องทุกสารทิศก็จะเดินทางมาที่จังหวัดหนองคายเราเพียงอยากจะบอกว่านอกจากการดูบั้งไฟพญานาคแล้วในพื้นที่จังหวัดหนองคายนั้นมีหลายภูมิประเทศมีหลายภูมิศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดโพชัยพระอารามหลวงนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับมีอยู่หลากหลายมากซึ่งเราเทศบาลเมืองหนองคายนั้นได้ทำวิดีทัศน์ สั้นนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์ได้ออกไปแล้ว ในช่วงต้นนะครับก็ขอพี่น้องประชาชนนะครับเชิญชวนมาเที่ยวที่เทศบาลเมืองหนองคายนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ โดยเรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของการจัดการจราจร ความปลอดภัยแล้วก็ดูแลเรื่องสุขลักษณะในทุกๆประเด็นนะครับ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะที่หนองคายนะคะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมีการถ่ายทอดสดงานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทาง เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานช่วงเวลา
ครับ
หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะเดี๋ยวจะมีถ่ายทอดสดการแถลงข่าวในงานด้วย
อา
ติดตามกันไปได้เลยนะคะไลฟ์สดนะคะผ่าน Facebook Fanpage เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือระบบดิจิทัลทีวีนะคะก็กดหมายเลข สิบเอ็ด หกโมงเย็นนะคะเจอกันได้เลยค่ะ
ครับ
เอาละค่ะจากจังหวัดสกลนครหนองคายนะคะยังไม่หมดนะคะภาคอีสานช่วงนี้
ไปที่ไหนต่อครับ
ไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะคะที่กาฬสินธุ์กันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะขอเชิญร่วมงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะสักการะพระประชาชนบาลนมัสการพระพรหมภูมิปาโลปีที่ ยี่สิบ ปีนี้จัดใหญ่ตักบาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปค่ะ ที่ลานบันไดสวรรค์วัดพุทธาวาสภูสิงห์ตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูสิริพัฒนานิเทศ ดรเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ เป็นประธานแถลงข่าวงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ สักการะพระประชาชนบาล นมัสการพระพรหมภูมิปาโล ปีที่ ยี่สิบ ทางด้านผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ได้บอกนะคะว่าประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะปีที่ ยี่สิบ เป็นงานประเพณีที่ยังคงดำเนินไปด้วยความยั่งยืน นอกเหนือจากเป็นงานสืบสานประเพณีที่ดีงามแล้ว ยังเป็นกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนที่สร้างรายได้ให้กับอำเภอสหัสขันธ์มหาศาล ไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมร้านอาหาร การจำหน่ายสินค้าและการท่องเที่ยว ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในงานบุญใหญ่และกิจกรรมอื่นภายในงาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยวันตักบาตรร่วมถวายข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ที่บริเวณเชิงเขาภูสิงห์ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือพวกเราอยู่ด้วย
ไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นในการแถลงข่าวในวันนี้ก็จะเห็นได้ว่างานก็มีความสำคัญ ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของ พุทธศาสนานะครับและก็ในเรื่องของประวัติศาสตร์ครับดังนั้น ในสาระของงานในครั้งนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวน พี่น้องนะครับทั้งในส่วนของจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องนักท่องเที่ยวและก็พี่น้องจากภูมิภาคต่างๆได้มาร่วมกันนะครับในการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับเท่าที่ทราบก็มีพระคุณเจ้าหรือพระสงฆ์เนี่ยนะครับลงจากบันไดสวรรค์ถึงสามร้อยกว่ารูปที่จะมาบิณฑบาตนะครับแล้วก็ปีนี้ก็จัดมาร่วมยี่สิบปีละ นะครับ
พระครูสิริพัฒนนิเทศนะครับ ดรเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์กล่าวว่า งานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะยังคงสืบสานเพื่อให้ลูกหลานและประชาชนได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวในพุทธประวัติตามพุทธกาล โดยเฉพาะการจำลองเรื่องราวขบวนตักบาตรเทโวโรหณะ โดยชาวอำเภอสหัสขันธ์นะครับได้ร่วมพลังจัดงานกันทุกปีจนถึงปีนี้เนี่ยถือเป็นปีที่ ยี่สิบ มีการพัฒนาการจัดงานให้มีสถานที่ที่สวยงาม มีการแสดงชุมชนที่มีเอกลักษณ์รวมถึงรูปแบบของพิธีตักบาตรเทโวโรหณะที่เน้นความเรียบง่ายให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญกันอย่างพร้อมเพรียงครับ อ๋อ ช่วงนี้ภาคอีสานของเรานี้มีเขาเรียกว่า กิจกรรมท่องเที่ยวนี่เยอะมากเลยนะต้องวางแผนดีๆนะเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
สิบสองถึงเจ็ด เนี่ยไปที่สกลนครก่อนเลยบวงสรวงพระธาตุเชิงชุมนะครับแล้วต่อด้วยที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ค่ะ
สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคมก็คือเทศกาลบุญบั้งไฟพญานาคและมาปิดท้ายด้วยที่ตักบาตรเทโวโรหณะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปจะไปครบทุกงานนี้วางแผนกันดีๆนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ กิจกรรมดีๆนะคะ เป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของภาคอีสานเราด้วยนะคะ